อ่ะสวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพง Atlantic นะครับผมเป็นรุ่น AT-1 นะครับผมนี่นะฮะเสียงดีมากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากเขาเลยนะครับผมของ Atlantic นะฮะนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับของแต่ละข้างนะฮะนี่สภาพสวยมากนะครับเป็น high gloss นะฮะนี่ครับ AT-1 นะฮะอ่าเดี๋ยวดูด้านหลังข้างนี้นะครับนี่นะฮะนี่ครับปรับความถี่เฟสได้หมดเลยนะฮะตรงนี้
黄雪落天际，
นี่นะฮะบวกแล้วก็ตรงกลางลบ
令人歌泣。自古红
นะครับผม อ่า ข้างนี้ก็ปรับได้นะครับ
颜多情，泪落西菩提。
นี่นะฮะ ตรงกลางแล้วก็ด้านล่างนะครับ บวกลบ
英雄花间
อ่ามาตรฐานต้องตรงกลางเนาะ
歌剧
นะครับ
人
integrate amp ที่ใช้เป็น
心，
พี ที Audio ครับรุ่น Nova นะครับ
谁知明日
นี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ
太少忘真情。
เสียงดีมากนะ อ่ะขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ
谁与君情，何日再重提？君不问曲项际，天下皆足矣。英雄花间意，歌剧人心。谁知明日是非，太上忘真心。
นะ โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ